สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้บีจะทำข้าวแมวนะเพื่อนนะ <laughs> ให้แมวกินแมวบีนี่แหละ ชื่อบีแมวชื่อบี อันนี้ข้าวกล้องกับคุณนัวนะคะเพื่อนบีก็หุง รวมกันนะคะเพื่อนบีจะกินแค่เนี้ย แล้วก็ข้าวแมวใส่พริกลงไปนะจ๊ะนี่ อันนี้ต้นหอมผักชี หอมแดงใส่ลงไปนะเพื่อน ใส่แครอทไปด้วยมันจะได้มีสีสันค่ะ อันนี้คือ ปลาซาบะย่างนะคะเพื่อน แมวกินดีนะ นี่ ใส่ไปเลย ใส่น้ำ มะนาว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ใส่ปลา เพื่อนๆทำอันนี้มันต้องมือนะมือขยำขยำขยำ ข้าวแมว แบบ อลังการ ทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ ชิมนะคะเอามือนี่แหละชิม อร่อยค่ะเพื่อน ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็บีบบีบมันนิดนึง ข้าวแมวนะกะหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนเลิศสิ ใส่จานนั้นเพื่อนทีนี้มันพอดีแล้วนะอร่อยเลย เทไปเลยเทเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เทนะจ๊ะอุตเทน บีชอบมากความเละเทะของบี <laughs> แล้วก็โรยด้วยหอมแดงทอดกรอบนั้นเพื่อนท็อปปิ้งเป็นยังไง การทำอาหารเละเทะมันคือศิลปะ <laughs> เพื่อนคิดว่าเป็นศิลปะกินแล้วค่ะเพื่อนแมวที่ไหนแมวบีนี่แหละบีนี่แหละกินเอง กินอย่างนี้นั้นเพื่อนอ้วนไหมไม่รู้อ่ะ แต่คิดว่าไม่น่าอ้วน อร่อยมาก กินอย่างนี้นึกถึงแม่สมัยเด็กเอาข้าวคลุกปลาทูให้เรากินนะเพื่อนนะแม่ก็เรียกข้าวแมวข้าวแมวมันคือที่มาของข้าวแมวนะเพื่อนนะ อร่อยอ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย